อ่าพี่น้อง ต่อด้วยกินข้าวจ้ะพี่น้อง มุกเขียดพี่น้อง ปิ้งปลาตัวใหญ่
สบายดีพี่น้อง กินข้าวนำกันแซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีพี่น้อง อุ้ยมีเขียดข้าข้ามอีกได้ไหมเอาบ่
อืม
มาเด่น แต่มุกนี่มันมีตัวเดียวเขากินแบบเสียใจ
ไม่เค็งจะดีแต่
มันอยากเต้นลงไปอยู่หัวไอ้บ่ เสียใจเลยนะคันซีมือยายเคียวเนี่ย อุ้ยปลาก็จะเป็นตัวมันตัวใหญ่
อืม อืมกินบ่ฮะ
คุณขาที่ทอดไข่อะ
อืม
สองหน่วยบ่ เป็นถูก
น้ำมันมันทอดซะก่อน ยังข้างหมอเนี่ย ตรงจ้ะนะ
ตามคำคอแล้ว
อืม
นะ
ทอดซะ
เสียงบ่อจนหลังคาเฮือนสิหัก
หัว
มันก็ยอม
ทอดโลดบาน ก่อนก็ไปเพื่อนอยู่ คงหมอ
ยายเคี้ยวทรายเค็ม มุกเขียดเค็ม มาเลยแม่ใจ ขอกินไข่ปลาเบิดอะไร
ไข่น้ำไข่เนาะ
อืมจงไว้เจ้าสตอน
ตอนนะ
ไข่ปลา
อืม เออมันพกไข่เออ ว่าจะเห็ดเป็นเหรอ
บ่าวจะได้เอาลูกแล้วไปเฮ็ดกินซอยแม่เต้ก่อนพี่น้อง มื้อในวันเกิดเพิ่น
สบายพี่น้อง
มาเขามาเห็นเยอะครับ
นั่นแหละจะมามาด่วนนะ เขาไปผูกไว้หน่อยจะกินมากินน้ำ
เออ
ไปจุ่มจีน
มามาเสียสักคำ
บ่าวกับยาคือบอก
ยัง ยังจะมาเด้อ
ไปยันแล้วมันเด็กก็เคยเห็นแล้ว
อืมความ
มันสิบโมงนะ เขาจะหัวฉีดจังโมงค่ะ
บ่ายโมง นี่เขาไปทางคน มันบอกบ่ายโมงเพื่อนเลย
ต้องทำไอ้โน่น
นั่นแหละ
น่าเนาะฮุ
ตอนนี้ก็หยุด หน้าผม
อืมเอาดูนะ
แล้วจะเขามาก
อืมหากินหกแคม กินไปเลย
นี่แหละ
ทอดไข่กินเองนะพี่น้องเลย บอกงาม โอ้
มันบ่ใหม่หมอบ่ คือแว่คือว่าครับ
ไปช่องหน่วยบักลาย เอาเอาบีออกอยู่บะ กินขี้มันจะเอาบีออก เสิร์นมาน้ำมันมาฮดจะหัวคุณ กูงามแห่งสีงามกว่าเก่าซะเลยค่ะ
มัน
นางปลูกนางโลกไปพอแห้งแล้วโอ้ย กูจะไปปลูกก็ตายซะแหละ
ยังมันมันบ่ได้มี
เสิร์นมากกว่าใกล้หัวกูจุดโลด
มันมีนะ
นางหัวกูมาปลูกกูก็จะปลูกก็ตายนั่นแล้ว ไม่ได้อยู่
โอ้
ก็ไม่ได้อยู่เป็นคนมันอับอาย
โอ้มันก็หัวควร <laughs> โอ้ยหัวยังเลย
หัวขวัญ
ใจ
หัวขวัญ
โอ้ หมอเห็นยังได้หมอหัว มานั่งกินพี่ลูก น่ะ
โอ้ย เรือมุกละใจเด้ปัญหาอีหนะ
ไปเบิ่งก็น้ำมันหัวขวนน่ะ
ถูก
หึ มันเห็นหยัง
เขาเต้นเลย
น่ะ อืม
มันเหี่ยบ่ได้นะซ้ำจะอยู่น่ะเฮ้ย
หวดแผงห้องดังเว้ย
อ่ามันหน่อยเลยข้างล่างหน่อย ออกบ่ได้บ่ยากฮะ
มา มาเต้นดองๆมาใส่ดาจอเลื่อนขึ้นมันก็เลื่อนลงมาเบิ่ง
อื ม เออเนี่ยหมอหมัก
เออเด้
พี่มานั่งพี่
โอ้ย
กินลูกอ่ะมากิน
ปัญหาบ่เจอแล้วบัดนี้ เมื่อลูกไปเรือนลงไห
ห้องหมอหมักมา อืมกินแล้วลูก เออมันบ่เบิดก็ไม่กินมื้อเช้ามึง
ขั้นแขวได้กี่หัวนั่น
กินกับไปโรงเรียน
ก้นย่ำหัวคือคือ โอ้ย
กินโหลดอย่างยังก็กิน
พี่น้องเอ้ยเสียงหัวไปตะตีตะตี
อืม แล้วจะว่าน่ะ
คันแฮม
น่ะ
โอ้ย
คัน
เดี๋ยวเป็นหัวเด้
จะมันเป็นอะไร
ม้ามาแหลนมากลับใส่มือเขาคนละหัว
เออ ห้องหมอหมักหยอกมา
เพิ่นว่ามันหยอกเพิ่น
ตั้งก็ไปเกาแล้วไปล้างมือไปไว้
โอ้ย
ไปเกามันไม่แล้วเดี๋ยวล้างมือ
โอ้ย มาดูหัว
ตุ่มฮะ
ก็ยังบอกเกาบอกเกาด่าโอ้ยเห็นหน้าดิกู
คันเลย
ถ้ายาตุ่มนะชื่อมาอีแม่กระท่าให้แน่
ก็
ถ้าเร็ว
จ้าอยู่หาหาบริท่าแค่
ไปล้างมือจะมากินเด้อจกดากล้วนๆนั่นน่ะ มันจะได้แยกทิบขาวไปได้กันเป็นน่ะนะ กันมือโบล่างนะ พวกกันสิคอโตแยกทิบขาวกับมึงได้บัดนี้
คัน
ท่านก็อดเอามากินข้าวแม่ยีท่าให้
แมลงยังท่าอีก ถ้าพูดนั่นมันถ้าบุ่มมันถ้าบุ่มมาให้เอามามาแล้วบัด มือแล้วมันขำก็เลยลืมไปมืออะไรจะเอามาหาอีกมืออื่นแล้วลงไปหู สบู่คันถ้าว่าสิซื้อมาจากปักซองไม่ถ้าบุ่มเราบ่ซื้อก็อย่างนั้นไม่เถามีไม่เถาสิให้มื่อสู้ซื่อ
อืม
มาแล้วก็ ขำแล้วก็ลืม
มื่ออื่นนี่ไปเอา
มึงกะเรื่องค่ะ กะนะ
บริมีกะ
ไปก่อน
อืม
ที่นายแม่บอกเตะสิคล้อง
อืม เอาเหรอ อุดจะเลือกที่ติตก
แต่ว่ามึงอย่าจ้ามึงอย่าจ้ามึงยังบ่มาอยู่ ก่อนสิไปก็ขอทาดสิแห่ก่อนเด้อ ไปผูกผกหมูสูงส้นจังไหนเขาจะเป็นลม กินข้าวแห่งกินเหล้าเวนเดอร์
อืมจำคือละฮะ
ล่างแล้วมือ
หนักเลย
ล่างแล้ว
เดี๋ยวว่าจกดากมาล่างมือ
กินโลดคู่ใจพักกันล่ะ ไม่ช่วยมึงว่าเข้มขึ้นอย่างบนได้เข้มอะไร
เหมือนไตเขาพังหรือว่าจะให้จังหวะเข้ม
ฮะ
เลยเข้ม
ไตเขาอักเสบอักเซอร์หรือจะ
ครับ
จังหวะเข้ม
บริเข้ม
แม่น
มันบริเข้มกับเข้ม
มาเอายังให้มันกินค่ะ เกลือมันโหลดมานะ จะหาร้ายๆอืมมันเบิดอยู่บอกผมมือ เอาค่ะมันกินเบิด
มันว่ายินเห็นแล้วบอกไปล่าง
อืม
บ่เห็นบ่งามเนาะ
กินเถอะ
ย่างตลาดนี่บ่ กลัว
พอกันคลิปหน้าจ้าพี่น้องสบายด
สบายีดีลุง
ของถึงเมื่อ